เอ๊ จ้า น้องมารับเฮียนะคะ เจ็ดเมษาหกสี่ เอ๊ะ เจ็ดนะก็เข้าโรงเรียนบ้างแล้วค่ะ น้องสองขวบเจ็ดเดือน เฮียอนุบาลหนึ่งเฮีย ยิ้มหน่อย อย่าอมครับ โรงเรียนกำลังทำกิจกรรมรับบัณฑิตน้อยอนุบาลสามนะคะ ปีที่แล้วน้องเจมินอด เพราะมีโควิดเลยไม่ได้จัดกิจกรรมบัณฑิตน้อย เสียดายจังเลย